สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่จะอธิบายวิธีการเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเรียนตัวหมวก เอ็ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัว เอ็ม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี้นะคะ เป็นการถักลายพื้นฐานมือใหม่ถักได้ อุปกรณ์ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะคะ อุปกรณ์ใช้แค่ตัวไม้นิดความยาวของตัวสายนะคะ สี่สิบ เซน แล้วก็หัวไม้นิดเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ ห้า มิล ห้าจุดห้า ถึง หก มิลนะคะ ไหม พี่ใช้ไหมพรมตัวสี่พายของยี่ห้อ Eagle นะคะ เวลาถักเราจะถักสองเส้นคู่ สีเลือกตามชอบนะคะ เรามีอุปกรณ์ของเราอยู่แค่นี้ ไม่เซ็ตไม่ต้องนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะสอนวิธีการลดกลางหมวก โดยการที่ใช้ตัวไม้นิดวงกลมนะคะ มือใหม่เรียนได้เลย ตัวหมวกนะคะ ให้ดูตัวหมวกนิดนึง หมวกตัวนี้คลิปที่ทำแล้วก็ลงไว้เนี่ย จะสลับกันไประหว่างสีเขียวกับสีตัวโอรสนี้นะคะ หมวกจะเป็นหมวกทรงเลเก้ยืดหยุ่นได้นะคะ ตอนนี้แล้วก็มีการสอนทำปอมๆนะคะ ลายมันจะเป็นลายลายหมุนเนี่ยค่ะ ยืดหยุ่นได้ใส่สบายๆนะคะ ทีนี้ถ้าจะเรียนตัวนี้สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือไม้นิดนะคะ สองไหม อันที่สาม เวลาเราขึ้นงานนะคะ เราจะขึ้นงานแบบ Tubular Cast On ทีนี้ Tubular Cast On ขึ้นแบบไหน ดูในคลิปที่พี่ลงที่ Youtube ได้นะคะ Youtube ของพี่เมย์ก็ Mathineehandmade นะคะ มันจะมีวิธีการขึ้นงานของ Tubular Cast On แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง เราขึ้นแบบไหนก็ได้ ให้มันได้เนื้องานออกมาตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิปอีกอันหนึ่งที่จะต้องดูก็คือวิธีการทำปอมปอม ปอมปอมจะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ตัวนี้ก็มีลงไว้นะคะ ในคลิปใน Youtube ของของพี่เมย์ตามดูได้ ตัวนี้เป็นคลิปข้างนอก ส่วนคลิปวิธีการทำลำดับการทำเนี่ยจะมีไล่รหัสออกมานะคะ รหัสจะมีตั้งแต่ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขีด ศูนย์ หนึ่ง ก็คือคลิปนี้นะคะ ถึง เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ขีด ศูนย์ เจ็ด เวลาดูก็ไล่ดูตามลำดับนะคะ อยู่ใน Youtube ช่องของพี่เมย์ก็ Mathineehandmade นะคะ เตรียมอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือกันนะคะ สวัสดีค่ะ